สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเบลก็จะนำมาอ่านต่อจากตอนที่แล้วเรื่องของน้ำมนต์สมัยพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตอนพระสาวกปรารภเหตุอัศจรรย์ วันนี้ต่อเรื่องน้ำมนต์พระพุทธเจ้า แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำมนต์เสียแล้ว เลิกกัน ในเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองไพศาลี พระเจ้าพิมพิสารจัดการบูชาใหญ่ไปส่งลงน้ำถึงคอ และทางเมืองไผ่สาลีก็จัดการบูชาใหญ่ ปรับพื้นที่ทั้งสองฝั่ง8โยชน์ โปรยดอกไม้5สีแค่เข่า และก็พากันจัดฉัตรให้ บูชากันหนัก และเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นธรณีเมืองไผ่สาลีเป็นครั้งแรก ฝนก็ตกหนัก บรรดาพระสงฆ์ก็นั่งประชุมกันว่า เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆ บรรดาเพื่อนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเราอยู่กับท่านมาเป็นเวลาปีเศษ ยังไม่เคยเห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ แสดงปาฏิหาริย์เหมือนอย่างคราวนี้ เป็นอัศจรรย์มาก ต่างคนต่างชมกันจนปากเปียกปากแฉะ เวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จอยู่ในมหาวิหาร อาศัยความเป็นทิพย์ของโสตประสาท สมเด็จพระบรมโลกนาถฟังพระคุยกันก็เข้าใจ ฟังรู้เรื่องหมด ลีลาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตจำให้ดีนะครับ บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร พระพุทธเจ้าใช้ลีลาแบบไหน เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็ต้องใช้ลีลาแบบนั้น อย่าทำปากพ่อยๆว่าคนโน้นว่าคนนี้ ปากเสียอย่างนั้นศีล5ไม่มี กรรมบท10ไม่มี ศีล227มันก็มีไม่ได้ และการคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเดรัจฉี อันนี้ขอทุกท่านระมัดระวังอย่าเดินตามเสือ เพราะเสือมันเป็นสัตว์ร้ายมันวิ่งเร็ว เราวิ่งไม่ทันเสือผลที่สุดมันจะกัดตาย ก็รวมความว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนั่งประชุมกันถึงความอัศจรรย์อย่างนั้น องค์สมเด็จพระทรงทันทราบหมดทุกอย่าง ได้ยินหมด สมเด็จพระบรมสุคตจึงมาปรึกษาว่า ถ้าเราไปเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังจะมีประโยชน์แก่พวกเธอบ้างไหม ก็ทรงทราบว่าเมื่อคุยจบเล่าเรื่องอานิสงส์นี้จบ บรรดาท่านที่นั่งอยู่เหล่านั้นอย่างน้อยได้พระโสดาบันถึงอรหันต์ เมื่อเห็นประโยชน์มี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็เสด็จไป เมื่อเข้าไปใกล้ที่นั่นแล้ว บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ปูอาสนะ คือปูผ้า อาราธนาสมเด็จพระประทีปแก้วประทับนั่งโดยจริยาของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ต้องทำตาม ท่านรู้ทุกอย่าง แต่ก็ต้องถามว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอนั่งคุยกันเรื่องอะไร บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้มีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่เขาปรับทางให้ราบเรียบก็ดี 8 โยชน์ โปรยดอกไม้5สีก็ดี กั้นล่มก็ดี หรือว่าเหยียบแผ่นดินฝั่งโน้นฝนตกก็ดี อันนี้ไม่ใช่บารมีที่ตถาคตบำเพ็ญบารมีมาดี เมื่อสมัยเป็นพระพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่อานุภาพเทวดาหรือพรหมหรือนาคบันดาล แต่ว่ามันเป็นผลความดีในกาลก่อนของตถาคตที่ทำบุญนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามีผลมาก เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเช่นนี้แล้ว ก็ทรงหยุดอยู่ ทั้งนี้เป็นลีลาของสมเด็จบรมครู ถ้าไม่มีใครอาราธนาให้เล่าต่อไป ท่านก็ไม่เล่า อันนี้ต้องจำไว้ด้วยนะ ว่าคนที่เขาไม่มีศรัทธาให้เราพูด เราจงอย่าพูด ถ้าพูดไปหน่อยหนึ่ง ไม่ทันจบ เขาไม่สนใจฟัง ให้เลิกไปเลย อย่าพูดให้มันเหนื่อย ถ้าเขาไม่สนใจฟัง ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเช่นนั้นแล้ว บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงได้อาราธนาองค์สมเด็จพระประทีปแก้วให้ตรัสเรื่องราวความเป็นมา ตอนสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านจึงตรัสว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนที่เมืองตักศิลา ในสมัยนั้นมันคนละสมัยกับที่พระองค์อยู่เวลานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพราหมณ์ชื่อว่าสังขะ และมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสุขิมะ ต่อมาสุขิมะโตอายุ 16 ปีก็อยากจะเรียนไตรเพท พราหมณ์เขาถือว่าเรียนไตรเพทเป็นพราหมณ์ชั้นดี ก็เหมือนกับพระเราเรียนจบพระไตรปิฎก ถ้าไม่มีศีล สมาธิ ปัญญา ที่ดีก็ลงนรก อย่างกับท่านกปิลภิกขุมีการทะนงตัว ดัดแปลงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ตนสอนอย่างนั้น มัวเมาในลาภสักการะ มีคนเคารพนับถือมาก ก็โกหกมดเท็จ กล่าวต่อไปดีกว่า เมื่อท่านสุขิมาต้องการจะเรียนไตรเพท เรียกว่าท่องมนต์ พ่อก็บอกว่า มีพราหมณ์เพื่อนของพ่อเขาอยู่ในเมือง เขาเก่ง ก็พาเข้าไปหาเพื่อนของพ่อที่เป็นพราหมณ์เพื่อนของพ่อที่เป็นพราหมณ์ก็ดีมาก พอรู้ว่าเป็นลูกของเพื่อนก็เต็มใจ ท่านสุขิมะเรียนไม่ช้าไม่นาน เรียนจบเร็ว มีความฉลาดมาก เพื่อนของพ่อดีใจมาก รักมาก แต่ว่าท่านสุขิมะเป็นคนมีปัญญาสูง บารมีเต็ม เมื่อเรียนไตรเพทจบก็มาใคร่ครวญว่า ความรู้ที่เราเรียนนี่มันแค่เบื้องต้นกับท่ามกลาง เห็นเท่านั้นเอง เห็นเบื้องต้นกับท่ามกลาง แต่ไม่เห็นที่สุดญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจไหม เบื้องต้นคือการเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ท่ามกลางคือการเกิดเป็นพรหม และที่สุดก็คือหนีจากการเกิดต่อไป คือนิพพาน วิชาของพราหมณ์ก็ไม่มี ท่านสุขิมะใคร่ครวญแล้ว มันไม่ถึงที่สุด ไม่รู้ว่ามันจะไปจบชีวิตเมื่อไหร่ หมายความว่าไอ้การเกิด แก่ เจ็บ ตาย มันน่าเบื่อ ไม่ควรเกิดแก่เจ็บตายต่อไป ความรู้ที่เราเรียนควรจะพ้นจากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย จึงเข้าไปถามอาจารย์ท่านลุงครับ ความรู้ที่ฝึกมา ผมมองเห็นเบื้องต้นกับท่ามกลาง แต่ก็ไม่เห็นที่สุด พอจะเข้าใจที่สุดไหม พอจะสอนผมได้ไหม ตอนต้องการศึกษาที่สุดแห่งการปฏิบัติ ท่านพ่อบุญธรรมหรือท่านลุงก็บอกว่า ฉันก็เห็นแค่นั้นเหมือนกัน เห็นได้แค่เบื้องต้นกับท่ามกลาง ที่สุดนั้นมองไม่เห็น ท่านสุขิมะก็ถามว่าใครครับที่จะเห็น เพื่อนของพ่อก็เลยบอกว่าฤาษีในป่าเห็นที่สุด ท่านสุขิมาก็ลาไปหาฤาษีในป่า พราหมณ์เขาคิดว่าเป็นฤาษี แต่ความจริงเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลานั้นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก เพราะเป็นเวลาว่างจากพระพุทธเจ้า เมื่อสิ้นศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าบรรลุขึ้นมา ไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าถามถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ ให้พ้นจากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย พระปัจเจกพุทธเจ้าบอกคณะของเรามี คณะของเราทุกคนศึกษาถึงที่สุดด้วยกันทั้งหมด แล้วเมื่อศึกษาถึงที่สุดแล้ว ต่อไปขึ้นชื่อว่า การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่มีอีก มีแต่ความสุข มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข ตายไปแล้วก็พ้นจากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องตายต่อไป ท่านสุขีมะก็ขอศึกษา บรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นอาวุโสก็บอกว่า ศึกษาได้ ที่นี่ไม่หวง ใครอยากจะศึกษาก็ศึกษาได้ ท่านสุขีมะก็ขอเรียนเดี๋ยวนั้น ท่านบอก เรียนเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอก เพราะแต่งตัวไม่เหมือนกัน คนจะเรียนวิชานี่ต้องแต่งตัวเหมือนกัน ถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันเรียนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าสุขีมะศึกษาวิชาของพราหมณ์ แต่งตัวแบบพราหมณ์ พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นความรู้ที่ต่ำ แต่พราหมณ์ทะนงตนว่าเป็นพวกพราหมณ์ เป็นเพศที่สูง เป็นตระกูลที่สูง มานะมันยังมีอยู่ ท่านจึงแก้มานะว่าต้องแต่งเหมือนกัน ดูซิเขาจะยอมหรือไม่ยอม แต่ความจริงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คล้ายพระพุทธเจ้า มีกำลังสูงกว่าพระอรหันต์มาก เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง แต่ว่าไม่สอนใครเป็นสาธารณะ ต้องการเฉพาะคนที่มีศรัทธาไปหาท่าน เมื่อท่านสุขิมาฟังแล้วก็ตั้งใจ อ้าว บวช แต่งตัวเหมือนกัน ท่านก็ปลงผม นุ่งสบงทรงจีวรเหมือนกัน ท่านก็จัดหามาให้ และก็ตั้งใจศึกษา ในที่สุดไม่ช้าในเวลาไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ว่าการเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าของท่านนั้นก็เป็นไม่นานอีกเหมือนกัน อยู่ไม่นานประมาณสักเดือนจะได้มั้ง ท่านก็ต้องนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไร ท่านบอกว่ากรรมประเภทหนึ่งจะต้องนิพพาน ท่านก็ต้องนิพพาน กรรมประเภทนั้นก็คืออำนาจของอกุศลกรรมที่มีโทษปาณาติบาตมาครั้งอเนกชาติ มันเข้ามาตัด นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย บางคนเคยมาหาอาตมาบอกว่าป่วย อยากจะมีอายุยืนบ้าง มีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ช่วยรักษาบ้าง อาตมานี่ก็ป่วยจริงๆ เข้าเป็นปีที่3แล้ว อาการยังไม่ดีขึ้นเลย ท้องไส้ก็รบกวน เวลาที่พูดอยู่เวลานี้มันหนัก เรื่องโทษปาณาติบาตนี่ทำให้ป่วยไข้ไม่สบาย แล้วก็ทำให้อายุสั้นพันตาย อย่างกับท่านสุขิมะ ท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสุขิมะนิพพานแล้ว บรรดาคนทั้งหลายและชาวเมืองไผ่สาลีก็พากันมาทำชาปนกิจศพท่าน และก็สร้างสถูป สร้างเจดีย์ เหมือนกับรูปบาทคว่ำ บรรจุกระดูกของท่าน ต่างคนต่างไหว้บูชา ตอนสังฆพราหมณ์บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลานั้นปรากฏว่าสังฆพราหมณ์เห็นลูกชายไปนานก็คิดถึง ก็ไปหาเพื่อนถามว่าเพื่อนลูกชายอยู่หรือเปล่า เพื่อนเขาบอกว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไม่พอใจ เขาฝึกของเขาเองเป็นฤาษีในป่า ท่านก็ไปเมืองไผ่สาลี คิดว่าคนแถวนั้นอาจจะรู้เรื่องบ้าง เห็นเขาประชุมกันบูชาธรรมประทักษิณเวียนเทียนพระสถูปก็เข้าไปถาม คิดว่าคนแถวนั้นคงจะได้ข่าวลูกชายบ้าง ก็ไปถามว่า นี่พ่อทั้งหลายแม่ทั้งหลายได้ยินข่าวสุขิมะมานพมาที่นี่บ้างไหม คนทั้งหลายเหล่านั้นทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะ กำลังเวียนเทียนพระสถูปของท่าน อ๋อ สุขิมะนะหรือ ท่านสุขิมะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ายังอายุน้อยมาก อายุประมาณ 16-17 ปี ความดีของท่านมีมาก แต่กรรมบางอย่างท่านต้องนิพพานเสียแล้ว พวกข้าพเจ้ากำลังเวียนเทียน ทำชาปนกิจเสร็จก็ทำสถูปใช้เครื่องประดับ และกำลังบูชาศพท่าน สังขพราหมณ์ได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้แงแงหรือโฮโฮแงแงนะเด็ก ก็ร้องไห้เสียใจมาก ทำยังไงล่ะ ท่านเดินทางมาก็ไม่มีอะไร ก็เลยเอาผ้าขาวม้าของท่านที่ไปนั่นแหละ ไปกอบทรายข้างนอก ใส่ผ้าขาวม้าห่อมา โปรยปลายทาง ทำให้ทางข้างๆพระสถูปเป็นทางเรียบ ใช้ได้ จะให้ดีเหมือนถนนน่ะไม่ได้ แล้วเอาต้นไม้ที่มีดอกมาปลูกข้างๆพระสถูป แล้วก็เอาน้ำมารดต้นไม้ มันไม่มีอะไรจะทำธง ก็เอาผ้าขาวม้าทำธงขึ้นไปปักบนยอด มีร่มอยู่อันหนึ่งขึ้นไปกลางบนยอดพระสถูป จะนึกว่าพระสถูปรูปแหลมเปียบเหมือนพระเจดีย์ไม่ใช่นะ เป็นรูปบาทคว่ำ ตอนบุญส่งสมัยเป็นพระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตทำบุญเล็กน้อยอย่างนี้เป็นปัจจัยให้ได้การบูชาอย่างนี้ คือที่พระเจ้าพิมพิสารบูชาก็ดี พระเจ้าเมืองไผ่สาลีบูชาก็ดี เทวดาพรหมบูชาเป็นการใหญ่ ยกฉัตรทั่วจักรวาลก็ดี เป็นบารมีในสมัยที่ตถาคตเป็นสังฆพราหมณ์ บูชาท่านสุขิมะพระปัจเจกพุทธเจ้า การที่เขาปรับพื้นที่ให้เรียบ8โยชน์ ฝั่งนี้5โยชน์ ฝั่งโน้น3โยชน์ นั่นอานิสงส์มาจากการเกลี่ยทรายทำให้พื้นที่ข้างๆพระสถูปเรียบมันไม่เรียบเหมือนถนน แต่ทำให้ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนิดๆหน่อยๆ พอเป็นทางเรียบ ไม่ต้องไปเดินบนหัวระแหง อานิสงส์นี้เป็นปัจจัยให้มีทางปรับเรียบ เป็นที่ตถาคตจะเดินไป และก็อาศัยต้นไม้ดอกไม้บูชาข้างๆสถูป บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าท่านสุขิมะ ก็เป็นเหตุให้สองฝั่งเขาเอาดอกไม้5สีมาโปรยปลายระหว่างทาง สูงประมาณเข่าที่เราตถาคตเดินไป การที่เขาจัดฉัตรให้แก่ตถาคตก็ดี ให้กับบรรดาพระสงฆ์ก็ดี เพราะอานิสงส์ที่ตถาคตจัดร่มไม้กลางไว้บนยอดพระสถูป การที่เขาจัดเรียงรายตั้งแต่ต้นทางและปลายทางทั้งสองฝั่ง และเทวดาและพรหมจัดธงปรากฏ จัดธงแก้วมณี แก้วประพาน ธงวิเศษนั่นก็เพราะอาศัยผ้าขาวม้าที่เราไปทำธงยอดสถูป การที่ตถาคตเหยียบเมืองไผ่สาลีเป็นวาระแรกที่เท้าถึงและฝนตกใหญ่ ก็เป็นปัจจัยจากการนำเอาน้ำรดต้นไม้ที่เป็นไม้ดอก เป็นปัจจัยให้ฝนตกใหญ่ นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อ่านเรื่องของท่านแล้วก็จำให้ดี ทำเล็กน้อยมีอานิสงส์มากอย่างนี้ แต่ว่าเราจะบูชากันด้วยศรัทธาแท้นะ ดูอานิสงส์ที่พระพุทธเจ้าทรงทำเล็กน้อย แต่มีอานิสงส์ขนาดนี้แล้ว อานิสงส์ของพวกท่านล่ะจะมาแจกแจงอานิสงส์เห็นท่าไม่ไหวแน่ อย่างญาติโยมพุทธบริษัทช่วยกันคนละไม้ละมือ ประเภทช่วยด้านอาหาร ตายแล้วกินไม่ไหวถ้าเกิดใหม่ แล้วสร้างวิหารทานนี้ก็รวยใหญ่ สร้างสังฆทานก็รวยใหญ่ ประเภทจัดสนามหญ้าปลูกดอกไม้ไม่ต้องห่วง ดูพระพุทธเจ้าท่านเอาดอกไม้ไม่กี่ต้นมาปลูก คนบูชากันขนาดหนัก พวกทำที่ทำทางปรับพื้นที่ให้เรียบเอาโต๊ะมาตั้ง อันนี้อานิสงส์ใหญ่พรรณนากันไม่ไหว แต่ท่านทั้งหลายทั้งหมดที่ทำกัน เราอาจจะทำงานกันตามหน้าที่บ้าง และถูกเขาตั้งในหน้าที่จะต้องทำบ้าง ทุกอย่างนี้เป็นปัจจัยให้ทุกคนเข้าถึงพระนิพพานทั้งนี้เพราะอะไร เพราะทุกคนทุกท่านที่ทำจริงๆ เป็นพวกมีปัญญาบารมี ถ้าท่านไม่มีปัญญาบารมี ท่านทำไม่ได้ มีปัญญาบารมี บารมีเดียวเป็นบารมีครอบจักรวาล ทำงานเหน็ดเหนื่อยที่อดทนได้ก็เพราะอาศัยวิริยะบารมี ทุกคนมีเพียบพร้อมแล้ว ทุกคนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ฉะนั้นขอทุกท่านเมื่อมีความดีก็จงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม เพราะเกลือจะไปอยู่กับส้ม เกลือก็เค็ม เกลือไปอยู่กับน้ำตาลก็เค็ม เกลือไปอยู่กับยาดำ เกลือก็เค็ม ไม่ทิ้งความเค็มฉันใด ขอพวกท่านทั้งหลายที่มีความดีก็จงรักษาความดีเช่นเดียวกับเกลือรักษาความเค็ม อย่าให้ความดีถอยไป เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้จบ บรรดาคนทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นปุถุชน บรรลุพระโสดาบันบ้าง สกิทาคามีบ้าง เป็นอรหันต์บ้างเป็นแถว เมื่อเรื่องจบก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านทุกท่าน ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ กับน้ำมนต์สมัยพระพุทธเจ้าในตอนที่2ค่ะ เราก็ได้รับความรู้สาระและธรรมะกันอย่างมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำเอาไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ขอให้ทุกท่านกดติดตามช่องของเบลเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะเป็นคนแรกที่ได้รับฟังและรับชมก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ